ได้อยู่บ่ย่า
ได้ได้
ที่นี่เฮาสิอยู่นี่ตอนนี้ปลาแดกทานมาแล้วยี่สิบสี่กรุงเทพเอาปลาแดกขึ้น คนที่เอาปลาแดกขึ้นเฮากับ
เขามาส่งสัญญาณถึงรัฐบาล แล้วก็เดี๋ยวออกจากนี้เขาสิไปยืน
ได้ย่า
มีน้ำเปล่า นี่เพื่อสีส่งสัญญาณไปถึงรัฐบาล สมัชชาคน
เฮามาแจ้งให้ทางจังหวัดทราบว่าเฮาสิเดินทาง เข้ากรุงเทพในวันที่หกนะคะกรุงเทพวันที่หก ฉะนั้นนะคะถือว่าระดับนี้หรือว่าจังหวัดนี้บ่สามารถของชุมชนถ้ามีการเปิดเขื่อนคงสิบ่มีแบ่งพรรคแบ่งพวกอีกแล้วฉะนั้นง่ายมากแล้วง่ายไป พอมีผลกระทบใหญ่ๆนี้ เพราะว่าบ้านเกิดเฮาอยู่หม่องนี่ถ้าง่ายไปต้องเยียวยายี่สิบสี่ปีแม่นบ่พี่น้อง ว่าหน้าที่เฮาจะแก้ในวันข้างหน้าเนาะค่ะเนาะขอฝากไว้แค่นี้ละค่ะ
ตกลงสามข้อ ข้อที่หนึ่งให้ยกเลิกคณะกรรมการ ให้ยกเลิกมติคณะรัฐมนตรีวันที่สามพฤษภาคมสองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่นะครับที่ให้ เดี๋ยวแจ้งพี่น้องนักข่าวนะครับเดี๋ยวต่อไปเป็นรายการ
รัฐมนตรีให้แล้วเสร็จภายในเดือนมีนาจนกระทั่ง
ประชาคนจน
พี่น้องเรารวมกี่หนที่เขาทำต้องจดจำเป็นบทเรียน เรา
เที่ยงนะคะ เพราะว่านี่หาตอนเที่ยงก็ลืมเนาะ
พี่น้อง ครับนั่นเป็นการจังหวัดแล้วครับภาพมันเวลาครับ
แต่ทำยังไงให้มันมันเป็นถาวรมีการตลาดที่ชัดเจนมีอะไรต่างๆ
เป็นกลุ่มสหกรณ์ขึ้นมาอย่างเงี้ยใช่ไหมก็มีเงินทุนอยู่ คือถ้าถ้าสหไก่เรื่องอะไรต่างๆนะเลี้ยงปลานะเพราะไก่ปลามันเร็ว หกเดือนห้าเดือนกินได้ละขายได้ละ ขายได้ส่วนกำไรก็คือการที่เสนอเข้ามาทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบล้านเพื่อจะไปพัฒนาสามอำเภอ แต่ผมดูโครงการแล้วเนี่ยโครงการมันไปแบบนี้ขอไปไปที่บอร์ดการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแล้วเนี่ย มันจะไม่ยั่งยืน เม็ดเงินตัวที่ขอไปไม่ไม่ไม่ตรงกับเม็ดเงินที่สามล้านกว่าในปีห้าที่ขอไปสามเจ็ดล้าน
เงินทองนี่เป็นของต้องใจมากซะเหลือเกิน ฉะนั้นพวกเรานี่ถ้าหากว่า จะ
นะครับ ประมงก็ต้องคิดได้ว่าปีหนึ่งคนอุบลบริโภคปลา
ฉะนั้นพวกเรานี่ถ้าหากว่า จะพัฒนาไปสู่วิถีนี้ต้องช่วยกันขบคิด อย่างหนักเลยเพราะ
มีการตลาดที่ชัดเจนมีอะไรต่างๆให้เป็น
เป็นกลุ่มสหกรณ์ขึ้นมาอย่างเงี้ยใช่ไหมก็มีเงินทุนอยู่
ครับ
คือถ้าถ้าสหกรณ์เนี่ยทำโครง